2 สาเหตุหลักของการเกิดกรดไหลย้อน สาเหตุที่ 1 ความเครียด ไม่ว่าจะเครียดจากเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว พอเราเครียดทุกๆวัน อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราเครียด น้ำย่อยจะหลั่งออกมาทำให้กระเพาะอาหารของเราที่ไม่มีอาหารถูกกัดโดยน้ำย่อยทำให้กระเพาะอาหารเราอ่อนแอ สาเหตุที่ 2 เรื่องของพฤติกรรมการกิน การกินอาหารที่ย่อยยาก เช่นอาหารแปรรูป อาหารปิ้งย่าง การกินจุกกินจิก กินแล้วนอน เมื่อสองสาเหตุนี้เราแก้ไม่ได้ กระเพาะก็จะสะสมความอ่อนแอไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะเป็นกรดไหลย้อน พอเราเป็นกรดไหลย้อนทำยังไงครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่ยาลดกรด คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าน้ำย่อยคือตัวปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วน้ำย่อยเป็นของดีในร่างกาย พอเรากินยาลดกรด ยาจะลดความเป็นกรดในน้ำย่อย และลดการผลิตน้ำกรดในกระเพาะ อาหารที่เราทานจะถูกย่อยยากกว่าเดิม อาหารที่ตกค้างในกระเพาะเป็นเวลานานทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ แก๊สตัวนี้จะไปดันละอองกรดในกระเพาะขึ้นมาทางหลอดอาหารทำให้เราจุก เสียด แน่นท้อง และแสบร้อนกลางอกและลำคอ หูรูดเสื่อม เรอเปรี้ยว ไม่ได้การแล้ว เป็นหนักขนาดนี้ต้องมีตัวช่วย ด้วย GRD by Hachi สารสกัดจากธรรมชาติ 3 คุณสมบัติจัดการกรดไหลย้อน คุณสมบัติที่ 1 Fast Action ขับลมร้าย ลดอาการจุก เสียด แน่นท้องภายใน 15 นาที คุณสมบัติที่ 2 Target Treatment เร่ง Gastric Emptying Time เร่งการบีบตัวของกระเพาะอาหาร และทำให้อาหารไหลลงสู่ลำไส้เล็กได้เร็ว กระตุ้นการหลั่งเยื่อเมือกให้ออกมาเคลือบกระเพาะอาหาร ฟื้นฟูหูรูดอาหารส่วนล่าง ลดแรงดันในกระเพาะอาหาร คุณสมบัติที่ 3 Anti Recurring ป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ การันตีคุณภาพรางวัลระดับโลกที่แคนาดา 2 ปีซ้อน และรางวัลจากสมาคมนวัตกรรมนักประดิษฐ์เกาหลีใต้ GRD จัดการกรดไหลย้อนทั้ง 3 ระยะได้อย่างตรงจุด ยืนยันด้วยเสียงตอบรับที่ดีเป็นระยะเวลา 4 ปี การันตีด้วยลูกค้ามากกว่า 400,000 ราย ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากกว่า 80% หนุ่มกรรชัยมั่นใจเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฮาชิ 3 ปีซ้อน สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจเภสัชกร X ด้วยนะครับ